โมเมนต์นี้ดีต่อใจอดีตคู่รักควงแขนทำดีช่วยสังคม แม้จะเลิกรากันไปนานแล้ว แต่ทั้งคู่ยังคงไว้มิตรภาพความเป็นเพื่อน ที่หวังดีต่อกันและกันเสมอสำหรับนางเอกสาว เต้ยจรินพรจุนเกียรติ กับอดีตแฟนหนุ่มอเล็กเรนเดล ซึ่งปัจจุบันกลายมาเป็นเพื่อน เป็น partner ที่ดี ช่วยกันทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม เพื่อสิ่งแวดล้อมในกิจกรรม กอดป่ากอดทะเลปีที่ 2 โดยล่าสุดเต้ยและอเล็กไปที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อดูเรื่องขยะที่ทิ้งเกลื่อนตามธรรมชาติ ซึ่งสาวเต้ยก็ได้เผยภาพ พร้อมบอกเล่าความในใจว่ากอดป่าครั้งนี้ลงไปที่ภูเก็ต ไปดูเรื่องขยะทะเลโดยเฉพาะ ได้ดำน้ำเก็บขยะกับทีมอาสาด้วย เชื่อไหมว่าหาดที่สวยมากๆ แต่พอเดินลงไปแค่นิดเดียว กลับเจอเศษขยะอยู่เต็มไปหมด ทั้งอวนทั้งเชือก เศษเหล็กขวด ขยะรวมตัวกันจนปกคลุมปะการังไปหมดทำให้เขาไม่สามารถเติบโตได้เลย แต่ก็มีความชื่นใจอยู่เรื่องหนึ่งคือได้เจอกับทีมอาสาที่น่ารักมากๆ เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วย นอกจากจะชอบเต้น TikTok ก็มีกิจกรรมพิเศษ คือมาดำน้ำเก็บขยะ ปรบมือ ฝากติดตามกอดป่ากอดทะเล EP 4 ด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพเต้ยจรินพร อเล็กเรนเดล ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ